เราได้พูดกันไปแล้วนะครับว่าวันมาฆบูชาก็คือวันที่พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย พระสงฆ์เหล่านั้นนะครับเป็นพระเอหิภิกขุอุปสัมปทาก็คือพระพุทธเจ้าบวชให้นะครับและพระทั้งหมดนั้นนะครับทำไมครับเป็นพระอรหันต์ด้วย นะครับแล้ววันนั้นนะครับก็เป็นวันที่พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์นะครับพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับพระสงฆ์ทั้ง 1,250 รูปมาประชุมกันที่ วัดเวฬุวัน ที่วัดเวฬุวันนะครับหรือเวฬุวนารามซึ่งเป็นที่ที่พระเจ้าพิมพิสารนะครับได้สร้างวัดขึ้นมานะครับเพื่อถวายให้แก่พระพุทธเจ้านะครับอยู่ใกล้ๆกับกรุงราชคฤห์ครูทอมถามว่าชื่อวัดเนี่ยนะครับชื่อวัดเวฬุวันนะหรือเวฬุวนารามครูทอมถามว่าเวฬุแปลว่าอะไร
แปลว่าต้นไผ่หรือต้นโพครับ
15 วินาทีจับเวลา
จับเวลา
ต้องบอกความหมายนะ ทุกคนทำไมถึงเลือกนะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าอะไรอ่ะ ตรัสรู้ใต้ต้นโพ
5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ทีมกอไก่จะตอบว่า
ข้อ 2 ครับ
ข้อ 2ครับ
ข้อ 2 คือ
ต้นโพครับ
ต้นโพครับ
ต้นโพทำไมเลือกตอบต้นโพครับ
เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ต้นโพครับ
อ๋อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นโพก็เลยคิดว่าเวฬุนี่ต้องแปลว่าต้นโพแน่ๆเอ๊ะแต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้กับแสดงธรรมมาเทศนาเนี่ยคนละที่นะครับ เอ๊ะจะต้นเดียวกันหรือเปล่านะครับทีมฮอนกฮูกครับถ้าทีมฮอนกฮูกตอบฮอนกฮูกจะตอบว่า
ข้อ2ครับ
ข้อ 2 เหมือนกันเลยต้นโพทำไมถึงจะตอบข้อ 2 ครับ
เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ครับ
อ๋อเหมือนกันเลยเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับมาดูซิข้อนี้นะครับตอบมาแล้วว่าเวฬุแปลว่าต้นโพนะครับคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ด
ไม่เด็ดครับ เด็ด เด็ดเด็ด
และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
ไม่เด็ดนะคะ
ไม่เด็ดนะครับคำตอบคือเวฬุเนี่ยแปลว่าไม้ไผ่นะครับแปลว่าต้นไผ่นั่นเองนะครับเวฬุวันหรือเวฬุวนารามนะครับเวฬุแปลว่าไผ่วนะเนี่ยแปลว่าป่าอารามคือวัดรวมกันก็หมายถึงวัดป่าไผ่นั่นเองคำว่าเวฬุวันก็หมายถึงป่าไผ่นะครับอ่ะเวฬุแปลว่าต้นไผ่นะครับ